เขาเล่นกันอีกแล้ว เล่นกัน โอ้ย เราจะหน้าท้องของเขา หน้าท้องของเขา หน้าท้องของเขา ไอ้หน้าท้องของเขา ดึงเขาไม่ไหว ดึงเขาไม่ไหว ไอ้หมานม ไอ้หมาแดง สบาย ขอบคุณสำหรับ 17,000 วิวนะคะ แล้วเจอเจอค่ะ หนูขอบคุณนะคะ หนูนั่งลง นั่งลง เวลารักกันเนาะ ดูดิ เวลารักกันไม่อย่างเงี้ย รักกันจังเลย รักกันจังเลย รักกันจนน่าหมั่นไส้ เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาก็เล่นแรงแล้วก็กัดกัน เห็นไหมนะ เริ่มละ เริ่มละ เห็นน้องเขาอยากเล่น นั่นไง นี่แหละ นี่วิถีเนเน่เนี่ย จับหัวคนอื่นเนี่ย เช้าจับเขาไปทั่ว มีผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่มีพี่มีน้อง เห็นไหม เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ นิ่งแล้วนะ เริ่มนิ่งแล้วนะ <laughs> ไอ้ขี้เล่นนะเราน่ะ ขี้เล่นนะ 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 อันนี้ก็เล่นเป็นบางครั้ง เล่นไปเล่นมาก็เบื่อน้อง เล่นแล้วก็เบื่อ เดี๋ยวเริ่มเบื่อแล้วเนี่ย นิ่งแล้วเนี่ย อันนี้ก็มีแต่นอน นอน อ่ะ นอนพักลูก พอแล้ว เลิกเล่น เลิกเล่น เลิกเล่นนะ เหนื่อยละ หมดแรงละ เล่นจนเหนื่อย อ่ะ ไปไหน กินน้ำ <laughs> เอาน้ำแข็งด้วยนะ เอาไม่ได้ มันก้อนใหญ่อยู่ พยายามจะเอาให้ได้ เอาไม่ได้แน่นอน เอาไม่ได้ เอาไม่ได้แน่นอน เอาไม่ได้ เอาน้ำแข็ง เดี๋ยวเอาน้ำแข็งให้ได้ ข้ามไม่ได้ ข้ามไม่ได้ พยายามมาก โห ทำได้นะ ข้ามหนีไป เยอะเกิน เยอะเกินมาก ไปแล้ว หนีแล้ว หนีแล้ว หนีไปแล้ว นิสัย ไปนอนเลย ตัวเองเนี่ยไปนอนอยู่เลย